สวัสดียามเช้ากับหมู Only Thailand สวัสดีที่เขื่อนลำตะคองนะครับ วันนี้ก็มาพิกัดที่ท่างอยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเกาะติดของคนหาปลาในเขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับผม คราวนี้เราจะไปดูเขายกยอนะครับว่าจะมีปลาหรือเปล่าเนาะ ปกติยกยอเขาก็ได้ปลานี่เรื่อยๆนะครับเป็นปลาหลากหลายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ายกยอเนี่ยเขาจะได้ปลาอะไรมามั่งนะครับผม จะไปหาปลาแต่ว่าไอ้ที่เรามาดูเนี่ยก็คือยกยอนะครับอุปกรณ์ยกยอนะครับ
น้ำเยอะไหมล่ะ น้ำออกไปกินเปล่า
เดี๋ยวเราก็จะตามพี่เขาไปนะนู้นตรงสะพานหนึ่งนะครับถือว่าไกลมากเลยนะนู้นเพื่อนๆไกลเลยนะครับ โหมองไปดูนี่ก็น่าจะประมาณ
นี่ก็เตรียมแล้วเนี่ยไม่กลัว
โอ้ เกือบกิโลแล้วล่ะตรงนู้นนะครับเท่าที่ดูนะไกลมากนะครับ เดี๋ยวเราจะตามพี่เข้าไปนะครับผม มาแล้วครับพี่อึ่ง นี่ <laughs> โชว์ <laughs> อย่าดับเครื่องดิ นี่ นี่เลยครับเอกลักษณ์ของเขาเลย นี่โหได้อยู่ เมื่อวานได้ไหมพี่
เท่ากันนี่นะครับ
เท่ากันเลย
เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
เรื่อยๆครับปลาเริ่มขึ้นเนาะพี่อึ่ง
ได้ใหญ่
ได้นะโหนี่เอาโปรโมทได้หน่อย
ยอดครับ
สุดยอดนะครับ
เชษหนูปลาซิ่งครับ หน้าวัด
มาวัดเอาเบอร์โทรอะไรล่ะ ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวเราผมขึ้นเบอร์ให้
เผาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเผากินที่นี่แหละเดี๋ยวจะเผาให้พร้อมนี่
นี่ มาเต็มยศเลยนะวันนี้ อันนี้ไปลงอีกเมื่อไหร่ตอนเที่ยงวะเก็บ
ลงไปแล้วครับเดี๋ยวตอนเที่ยงออกไปดู
ไปดูนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับปลาปีนี้ขึ้นเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆ
เนาะวันที่สองเริ่มขึ้นแล้วเนาะพี่ วันแรก
วัน แรกๆมีแต่ปลาเล็กมีไซส์นี้
ครับ ใช่โอดโอยกันหมดเลย
ใช่
เนี่ยไปกินใช่ไหม
เอาแยกครับ
อ๋อแยก ประมาณถึง15 โลไหมเนี่ยตะกร้านั้น
การจะถึง
ถึงนะ
เกือบน่าจะเกือบ
เกือบ ไป
ไอเอได้หลายเลยพี่ ไอเอได้หน้าบ้าน ก็ผมกับพี่เชษใส่อยู่นะ โดนแน่โดนแน่
10 หักไปก็15ใช่ไหม15 กิโลนะครับผม สวัสดีครับ อ้าว สบายดี ไม่ได้เจอ <laughs> ไป โอ้หมานเลยนะนี่ปลา อันนี้ปลาอะไรเนี่ยตะโกกป่ะ
ปลากระเทยิสก
ยีโศกใช่ไหมโอ้ แน่นอนครับวันนี้คือถือว่าหมานใช่ไหม
ถือว่า
ถือว่าหมานไหม
หมานอยู่ครับ
เอาโอ้เดี๋ยวหมวกสวยนะ <laughs> ไม่ได้
นำโดยช้าง
<laughs>
เชียร์ช้าง
หมวกสวยพี่หมวกสวย
หัวเขียวครับ
สวัสดีครับเฮีย ได้ไหมเนี่ย พอๆกันเลยนะ
สองพี่น้องกัน
โอ้ แน่นอนเลยครับมาเลยครับโอ้ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังครับวันนี้ไม่ผิดหวัง
ท่านี้ไม่เคยผิดหวัง
จริงๆนะท่านี้ไม่เคยผิดหวังจริงเลย โอ้แต่ไหนแต่ไรละ
ย้ายวันนี้แล้ว เอก็ติดเอก็ใส่ 16
โอ้
เดี๋ยวก็จะไปลงอยู่เนี่ย
พี่โรจน์เมื่อวานนี้ดีไหม
ใช่แต่ขี่เข้ามานี่ก็หลบอยู่นี่นะ
เมื่อวานได้ป่ะ
ได้ครับ
ได้เหรอ
เมื่อวานก็
วันได้100 กว่าโล
100 กว่าโล
คนเดียวนี่นะ
ใช่
ป้าโต
สองคนเนี่ย200 โล
สองคน200 โลเลยเหรอ โอ้โห
วันนี้ก็สองคนประมาณ100 โลได้มั้ง
แน่นอนแน่นอนแน่นอน โอ้เมื่อวานเห็นก็โอดโอยมาเลยว่าปลาไม่ขึ้นเมื่อวานวันแรก
อ๋อวันแรก
ไม่มีหินด้วยมีแค่เนี้ย
ได้โอ้
ได้เป็นคนๆครับ
ได้เป็นคนไปโนวันนี้ เดี๋ยวปลากดยังไม่ได้ไปเล่นให้ดูเนาะ
ยังครับ
เดี๋ยวไปดูปลากดนะ
ช่วงนี้หาปลานิลก่อน
ปลานี่ก่อนช่วงเปิดเขื่อนวันแรกเนาะ
ครับ
โอ้ยเยี่ยมก็กลับไปแม่งหลับเลยอ่ะ
ได้ครับ
ตื่นมาไม่รู้เรื่องเลย
ได้ครับ ดูครับ
เมียเรียกมากินข้าวตอน
ได้ไหมเนาะอีก20 ตัวนี่
ถึงมา
ไปให้นาย
อ๋อไปให้นายด้วย
ครับ
แบ่งให้นายไปหลายตัวไหมเนี่ย
20 ตัว
เอาไปให้นาย20 ตัวเลย
ไม่สั่ง
อ๋อสั่ง
แล้วก็จะไปเลี้ยงลูกน้องต่อ
อ๋อ
ปลาอ่างแท้ไง
เอาปลาอ่างแท้ครับ
ครับ
ผมบอกว่าปลาอ่างเนี่ยคือเนื้อมันหวานเลยนะพี่ หวานมากเลยครับ
16เริ่มติดแล้วนะ16อ่ะ
วันนี้ปลาเริ่มเข้านะผมว่าแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ละลำมาเนี่ยมีปลาติดมาทุกลำเลย ขายเล็กนี่ไม่ได้ลงใช่ไหมเนี่ย
ยังครับ
ไม่ลงเนาะมันเอาเล่นปลาใหญ่ก่อนเนาะ
ครับ
เล่นปลานิลก่อนหลักๆวันแรกนะครับ2 วันไอ้นี่วันไอ้นี่คือวันที่2สิ
คุยกันให้ไล่อ่างเลยว่าใครเป็นโควิดไว้ไอ้เหี้ย ผมไม่โควิดหนีหมดกลับขึ้นที่หมด
ไปแล้วนะไปชั่งกันเนาะ โอ้ไอ้นี่คือแบ่งไปให้นาย
ครับ
เขาสั่งแต่ส่วนตัวที่เหลือก็ขายไป
ใช่
เอา
นี่ให้พ่อกิน3
ไป
ตัว
3 ตัวเอาไปชั่งไปชั่งไปชั่ง
แม่นวลจันทร์อันเดียวกันนะ
ซึบเข้าให้ โอ้20 กว่าละ21
ใส่เป็นนินไป
มาอีกลำนะครับ ถือไป2 เข่งเลยนะ <laughs> เต็มสองเข่งไหมน่ะเต็มสองเข่งไหมน่ะ เต็มอยู่แล้วโอ้โห โหไข่ โอ้มันไข่ปลารวม ปลานิลสายใหญ่ก็ยังมีอยู่ครับ
ขอให้เบียดกินไปก่อนเนี่ย
โอ้เยอะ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 อยู่
ไอเบียดเอ็ด
โอ้ชนชนชน
เจอกันอีกแล้วปีเนี่ย
เจอกันแล้วยาสวัสดีครับ เป็นไงเมื่อวานได้เยอะไหม
ไม่ได้
เมื่อวานก็ไม่มีใครเข้านะ
ไม่ได้
ใช่ตรงนี้นะผมอยู่ตรงนี้มาเนี่ยก็ไม่มีใครเข้าแต่วันนี้เขาบอกปลามันเริ่มจะมีแล้วล่ะ เนาะ อ้าว ก็ได้เยอะอยู่นะ
พอได้อยู่พอได้อยู่
อันนี้ลงข่ายใหญ่สุดกี่เซน16ป่ะ
14
14 เซนใช่ไหม
16ไม่ห่าง
ห่างเกินไป
ห่างเกิน
ห่างเกินครับเอาก็เล่นปลาไซส์เล็กเนี่ยได้กินแน่นอนเนาะ
ได้กิน
ยังไงก็ได้เนาะปลาไซส์เล็กเนี่ย
ได้
ยังไงก็ พอได้กินนะครับ โอ้นี่ก็เก็บปลานะครับ ก็มาดูนะ
10 เซน14
อ๋อนั่นคนละเจ้าใช่ไหม
อันนั้นคนละเจ้า
เราลองไปดูดิ
เจ้าเดียว
เจ้าเดียวโอ้โหของเฮียนี่เจ้าเดียวก็สบายแล้วนะวันนี้ โหนี่ก็คือปลานิลครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับของพี่หนูเชษปลาซิ่งเนาะ
ปีนี้ยังไม่ได้กุ้ง
ปีนี้ไม่ได้กุ้งใช่ไหม
ปีกายนี่ได้
ได้ใช่ไหมปีกายได้เยอะไหม
ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
ได้ไม่เยอะไม่เยอะเอามาเยอะก็โอเคแล้วล่ะ โอ้อันนี้ก็ปลารุ่นๆเลยนะ
ปลารุ่นปลา14
14นะขาย14 เซนนะครับผม โอ้ถือว่าเยอะครับดูนะครับเดี๋ยวนี้เขาเก็บปลาครับเอาไปชั่งนะ
ขัดออกเขา คนละราคา
อันนี้ก็คือเป็นปลารวมนะก็ตีนปลารวม
ปลารวม
ไปส่งแม่ค้าอะไรเนี่ยบอกราคาได้ใช่ไหม
ตอนนี้ มันไม่ค่อยแน่นอน
ไม่แน่นอนคือประมาณคือที่เขาขายกันอยู่ที่40 บาทใช่ไหมหรือ50 บาท เนาะ
เขาก็รับอยู่30กับ25
ก็เขาก็ว่าไปแบ่งกินนิดนึงเนาะ รอดูอันนี้ตาเที่ยวแรกของเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับผม รอเอาใจช่วยเนาะ เอาตาพกอาวุธมาด้วยเหรอ อาวุธเนี่ย
อ๋อไม่ได้กลางคืนถ้าหมาขับแล้วก็เอาไว้ยิงหมาอย่างเดียว
เอาไว้ยิงหมา ปลาไปส่งแผงเขานะครับผมส่วนก็จะมีเรืออีกลำเข้ามานะครับรอดูนะครับว่าจะมีปลาเข้ามาหรือเปล่านะ ต้องบอกว่าก็เข้ามาแหละครับแต่ว่ามันจะเยอะหรือไม่เยอะก็อีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆ รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นมาแล้วครับโอ้เรือนี่หัวเชิดเลยครับไม่โดนคลื่นแน่นอนนะคลื่นเอากินไม่ได้นะกินหัวไม่ได้ ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ไหม เอาพอได้เมื่อวานได้เยอะเปล่า พอได้เนาะเอาพอได้ไอ้นี่ปลารวมป่ะ ปลารวมอ่ะดูหน่อยโอ้ได้เยอะอยู่โอ้โหปลานิลก็หลายตัวนะเฮียนี่ มาดูครับ คือ เก็บปลาเอาตะกร้าอยู่นู้นเอาตะกร้าไม่ได้มา ครับมาดูครับจุดที่ปลาขึ้นนะครับผม นะไหนลูกพี่โดนลักเหรอ
เดี๋ยวมันออกกันนั่น
โอเค
จะแทงปลาก็ขายแหละ ก็เป็นเรื่องธรรมดา
อ๋อนี่ก็มาอีกลำครับ โอ้
แค่นี้ยังจะไม่เหลือแล้วไอ้หมามีแต่รอย
คือไหมครับปลา ได้ ถึงที่เลยเนาะถึงที่เลย ดูครับแต่ละลำมาโอ้ได้เยอะอยู่ครับได้เยอะอยู่ได้เยอะ แหม ก็แต่ละลำก็จะเข้ามาประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าปีนี้ปลายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ สู้ปีที่แล้วไม่ได้เนาะ ใช่ไหมตาปีที่แล้วปลาเยอะกว่านี้เนาะ
ฮะ
ปีที่แล้วอ่ะ
ไม่ได้เขา
ไม่ได้ลงใช่ไหมอ๋อ
ลงอยู่แต่ไม่ค่อยได้
ไม่ได้เขา <laughs> อ๋อ ปลาใหญ่รวม เราดูนะครับปลาใหญ่
ตอนนี้อ่อนทวนอย่างไอ้นั่นเอาไปกินจ้อย <laughs> ปลาไอ้กระโด
ถึง10 โลไหมเอ่ย เอาเลยครับตาช่างนี้ ปึ๊ก15ครึ่งเลยเหรอ15 โล
ไม่รู้เอาไปกิน
ไม่เนี่ยโดนไอโด โอ้โหดูนะครับ ปลาแน่นะโดนไอชิโดนะครับ
ดูเอาไปกินหางเอาไปกินเนี่ย
<laughs> ไอโดไปกินครึ่งนึง คนละครึ่งไง
เป็นอะไร
ปลาครึ่งคนครึ่งไง <laughs> โอเคครับผม
ลงมือจับเลย
มีตาไปขายเองเนี่ยหรือไปส่งไหนเนี่ยขายเองเนี่ยขายที่ไหนครับ
ลูกชายจะมาเอาไป
อ๋อลูกชายเอาไปขาย
พี่แชมป์ลอยมันตีแต่เมื่อวานนี่คือยังตัวมันแดงเลย
ใช่ผมว่าจะถามอยู่ตัวปลามันแดงนะ
ตีแต่หัวค่ำนู่นหรอวะ
ครับ
เมื่อวานก็
นี่ก็เข้ามาอีกลำนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูของตานะครับผม โอ้ก็เยอะอยู่นะ
เมื่อวานตอนเย็นได้ยาไหมตา
เอาไปครับเดี๋ยวไปดูลำหนึ่งนะครับผม ได้ไหมได้ไหมได้4 ตัว
ได้ปลารอบเขาได้
ตัวละ3 โลนะ ตัวละ3 โล
สายยาวเป็น2 กิโลแค่นี้นะ
<laughs> ได้ครับ ทุกลำก็มาเรื่อยๆนะครับผม
รถทางรถไฟยังไม่ได้
ก็มีไม่กี่หลังแล้วจะเป็นประมาณ500 หลัง ถ้าหน้าบ้านเรามันเป็นเดินแบบนี้มันก็พอครับไป
ไม่ได้ก่อน
อ๋อตัวใหญ่ต้องแยกใช่ไหมครับโอ้โลกว่า โอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้ยังโลอยู่เลยนะ
3 โลเหลือ 2 โลครึ่งจ้ะ
3 โล ได้โอ้ได้อยู่นะน่ะ ได้ โหมาถึงที่เลย เยอะเยอะอยู่ ครับ
ไปกันแล้ว
ไปกระช่างกิโลนะก็ประมาณ
ใช่ไหม
4 กิโล
จ้ามีตัวใหญ่ตัวเดียว
ตัวใหญ่เลย3 กิโล ก็มาอีกลำนะครับเรื่อยๆครับเริ่มเข้ามานะฝั่งนู้นก็มาอีกลำนะ ดูลำนี้ก่อน ได้ไหมครับ
3 โล 7
ได้โอ้ทุกเข้ามาแล้วโอ้ โหนี่
เมื่อวานนี้ตายห่าหมดเลย
โอ้ แต่30 โลได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เกือบถึงอ่ะโอ้อันนี้ปลามันติดแต่เมื่อวานเหรอ โอ้ไม่ได้ว่าครับปลาซี่เลย อ๋อก็ต้องข้าออกไปเนาะ โหเยอะเลยน่ะปลาติด โหนี่ถือว่าติดนานแล้วเนาะ นี่ก็แดงเลยเนี่ยแสดงว่าติดแต่เมื่อวานตอนเย็นนั้นโหไซส์ใหญ่เหมือนกันนะ ประมาณ3 โลได้ไหมพี่ตรงนั้นนะ
อะไรครับ
3 โลได้ไหมตัวนั้น ได้นะ นี่ก็มาอีกลำครับ เราดูกันนี้ แต่ละลำ
เป็นไรพี่ไฉไม่มีแรงเลยนะ
ตัวหามันติดไหม
ได้อยู่ โอ้นี่ก็ได้อยู่ครับผม เรื่อยๆนะครับผม พามาก็เอาขึ้นรถแล้วก็เอาไปส่งที่แผงนะครับผม ก็ยังมีอีกหลายลำนะครับ อีกประมาณเกือบ20 ลำนะครับยังไม่ได้ขึ้นมานะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะมีเยอะอีกหรือเปล่านะ ส่วนทางนี้พี่ก็จะไปลงที่แผงเหมือนกันครับแผงพี่โสภาเนาะ ไปแล้วครับเราพาไปที่แผงนะครับอันนี้ไปฟิตก่อนหรือไปที่แผงเลยพี่เนี่ย
เอาไปลงที่แผงนะครับ
ไปฟิตก่อนอ๋อที่ลงที่แผงเลยปลาสดเนาะ
ครับ
โอเคครับพี่ ครับนี่เราก็มาดูอีกแผงหนึ่งนะครับ ของ ปลาลำตะคองนะครับ ที่เขื่อนลำตะคองของแม่โสภานะครับผม มาดูเลยครับผม
จ้า
<laughs> เป็นปลาสดๆจากเขื่อนเลยเนาะ
จ้าสดๆจากกันเลย
ของแม่โสภาใช่ป่ะฮะเอาแม่โสภานะครับ มาได้นะครับ ก่อนถึงวัดเขาน้อยนะครับ ดูปลานะสดๆจากเขื่อนนะครับโอ้ ก็เขื่อนเปิดแล้วนะครับ เป็นวันที่2นะฮะทุกคนสามารถมาซื้อปลากินได้นะครับ นี่ครับ เป็นปลาลำตะคองเลย แท้ๆนะครับ ปลากิโลเท่าไหร่เนี่ย
60 บาทค่ะ
60 บาทเอ้ยถูกนะเนี่ย
ถูกพี่โปรโมทให้หน่อยค่ะ
ถูกนะครับ ถูก
ปลาสดภูเขาน้อยค่ะ
โสภาปลาสดนะ
จ้านั่นนะคะป้ายนู้น
เอ้ยมันมีกี่แผงอีกแผงหนึ่งก็อยู่ตรงนู้นด้วยใช่ไหม
มีแผงเดียวค่ะ
อ๋อแผงเดียวเหรอ
จ้า
โอเคครับผม
บ้านเขาน้อยค่ะ
ครับผมเอาบอกเบอร์โทรหน่อยเด็บอกเบอร์โทร
084
084
478
478แล้วก็
9836
9836แม่โสภาเนาะ
จ้า จ้าโซฟาค่ะ
พิกัดตรงไหนฮะ
พิกัดติดกับโกดังกุ้งค่ะ
โกดังกุ้งถ้ามาจากกรุงเทพ
ถ้าเรามาจากกรุงเทพก็
ก่อน ถึงวัดเขาน้อย
ใช่ค่ะ
ครับจะเห็นหลักๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
โอเคครับผม
จ้ะติดกับโกดังกุ้งเลยค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ปลาเนี่ย
ปลาบึกค่ะ
เป็นถุงเท่าไหร่หรือกิโล
โลละ100 บาท
โลละ100เนาะ
ยกตัวโลละ80ค่ะ
อ๋อถ้ายกตัวนี้คือ80ถ้าเป็นแว่นนี้ก็คือกิโลละ 100ครับผม
จ้า ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปลากดคังค่ะ
ปรากฏค่ะอันนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
จ้ะ โลละ170ค่ะ
โล170 บาทอ๋อครับผมโอ้แน่นอนนะปลานิลเขื่อนถูกเนาะ
จ้ะ จ้ะปลานิลเขื่อน จ้ะโลละ60ปลาขาว 25 บาท
ถูกฮะ อ๋อปลาขาวนี่25 บาทเป็นพวกปลารวม
ใช่ค่ะใช่
เนี่ยฮะเป็นพวกปลารวมต่างๆนะครับปลารวมนั้นก็จะถูกหน่อยนะครับ
จ้า ใช่ค่ะ
แวะมาอุดหนุนได้เนาะมีอยู่แผงเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะแผงเดียวค่ะพี่ไม่มีสาขาอื่นค่ะ
โอเคครับไม่
เพราะตรงนี้เราขายราคาส่งถูกอยู่แล้วค่ะ
รับมาจากเขื่อนด้านหลัง
รับประกันเลยค่ะ
รับประกันแน่นอน
จ้า
เดี๋ยวเราจะไปเกาะติดของคนหาปลา
จ้า
ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมทุกๆคนก็เอาเรือมาจอดแล้วนะครับ จากที่ได้ปลาขึ้นมาแต่ละลำนะครับ เรือแต่ละลำก็ได้ปลา ไม่เท่ากันนะครับ ช่วงนี้ก็ปลาขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งนะครับผมก็นี้ก็ช่วงสายแล้วละครับ ทุกคนก็เตรียมไปพักผ่อนกันครับ เดี๋ยวบ่ายเขาก็จะมาลงเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นวิธีของคนหาปลานะฮะในเขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับ วันนี้เราก็พามาดูฮะเรือแต่ละลำนะก็มีปลาขึ้นมากน้อยขนาดไหนฮะแต่ละจุดในเขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Only Thailand ด้วยนะครับ แล้วผมจะมาทำคลิปใหม่ๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชม อีกต่อไปนะครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับผม บาย